ประเทศไทยมีกี่จังหวัด ดึงมา ดึงมาไกลๆ
77 จังหวัดนี่เป๊ะเลย
สวัสดีครับ คุณอาร์มพาชมครับ มื้อนี้พามาชมหมอดูไก่น้อยนะครับ อยู่ที่ตลาดลาว อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายครับ หมอดูไก่น้อยก็คือหมอดูที่เอาไก่น้อยนะครับ มาใช้ในการดูดวง ในการจิกทายตัวเลขนะครับ แถมเป็นการให้หวยด้วยนะครับ มาเบิ่งครับว่าไก่น้อยมื้อนี้เพิ่นสิให้ตัวใดครับ
เอารัฐบาลกับโควิดจะไปเมื่อไหร่ ดึงมา โควิดไปปีหน้าเด้อโควิดเด้อกับรัฐบาล ปากกาโหลหนึ่งมีเท่าไหร่ปากกาโหลหนึ่ง โหลหนึ่งมี12นะลูกลองจำไว้เด้อ4 บวก 4ไปเท่าไหร่10 ลบ 9เหลือเท่าไหร่4 บวก 5เป็น ดึงมา ดึงมาอีก ดึงมาไกลๆ100 บวก 100เป็นเท่าไหร่
โอ้ก็เก่ง
5 บวก 5เป็น ผมหมดดีว่าสินย้อนเขานี่ก็ นั่นข้างบนงวดที่แล้วออกอะไร ข้างบน3 หาแม่นบ่เจ๊ว่าหันแม่นบ่ ข้างล่างงวดที่แล้วออกอะไร วันนี้วันที่เท่าไหร่ ลูกหลานก็ได้12 ล้านแล้วทำบุญน้ำล้าน1 ล้านกว่าแล้วว่ะเอาไปไหนยิงมาลูกให้ล้านกว่าสั่น ไปไหนคือมั้ง หาดูหาดูหาดู102เอาขาย102นี่จะไปให้แล้ว
มันจะไปก็เจ้า20เนาะ
102 102จัดไป
ว่าหันมันจะไปเพื่อน20ไหม
เอาได้2ใบ12 ล้านพอดีเจ๊ ฟังเด้อเอาฟังเอาพอถ้าพอเดี๋ยวเจ๊ฟังเอา2ตัวท้ายพร้อมมา นี่เจ๊2ตัวท้ายแล้ว นี่นะ เจ๊นี่2ตัวท้ายเดี๋ยวตัวใดก็ได้เจ้านี่
24
เห็นปะ นี่2ตัวท้ายเอา นี่เดี๋ยวจะใบก็ได้แต่กำลังสับ2ตัวท้าย เอานี่ไปเปิดเบิ้งอยู่เฮียนก็ต้องให้เบิ้งน้ำเด้อ ไปหมดนี่วันที่1โทรมาหาผมอีกทีหนึ่งตอนเช้าเด้อแถ3ตัวเด้อ วันที่1วันที่16เจ้าโทรมาได้ตลอดไม่ต้องเสียเงินอีก จะได้งวดใดมารับสายทุกสายเด้อสำหรับลูกค้าเด้อ ไปโชคดีหมดนี้ ไปจะหมดนี่นางลง2 4เอาไว้จะไปแน่บัดนี้เสียดายน้ำกลนได้บ่เอาอ่ะนะแล้ววันที่2นี่เจนน่ะเอาไว้จะไปได้เพียง
ครับนั่นก็จบไปแล้วครับสำหรับหมอดูไก่น้อยในมื้อนี้นะครับ เป็นการตอบคำถามและก็เป็นการใบ้หวยของไก่ในมื้อนี้นะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาร์ม20 Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ